ม่านม้วนไฟฟ้าควบคุมด้วยรีโมทคอนโทรล การใช้งานก็ง่ายๆแบบนี้ครับ การขึ้นลงก็ smooth การเลือกใช้ผ้าของม่านม้วนไฟฟ้าเนี่ยครับ เราสามารถเลือกใช้ทั้งผ้า blackout ที่กันแสง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือจะเลือกใช้เป็นผ้า sunscreen ที่ยอมให้แสงผ่านได้บางส่วน ทำให้เราเห็นวิวภายนอกแบบนี้ครับ เพราะฉะนั้นท่านใดที่สนใจสามารถพูดคุยได้ที่เบอร์ท้ายคลิป สำหรับเรื่องของราคาก็อยู่ที่ขนาด อยู่ที่ผ้าที่เลือกใช้ คือวันนี้เรื่องของราคาเข้าถึงได้ไม่ยากเลยครับ สนใจพูดคุยก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ